ขอล้างแค้นรอบที่แล้วหน่อยได้ไหมเอาว่ะชิบหายแล้วแม่งมาตึงแน่เลยเฮ้ย ตาเอาหน่อยนะ เนี่ยต๊ะลูกซองควงเราให้นายแค่แค่คลิปนี้แล้วนะสุดท้ายแล้วนะไม่ออกอะนะไม่ไม่ให้ออกอีเวนต์แล้วนะไม่เอาแล้วนะ ขอล้างแค้นรอบที่แล้วหน่อยได้ไหมเอาว่ะชิบหายแล้วแม่งมาตึงแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะสักหน่อยเล่นล็อกกันฮะเล่นล็อก กดครับพี่มา ได้เลย เดี๋ยวก่อนเซตค่าก่อน โอ้ผมว่ารอบนี้ผมโดนโดนแน่เลยอ่ะโดนแน่เลยอ่ะเขาเขามาแก้แค้นนะคนดู จริงๆผมว่ามันต้องมีแบบ something เว้ย เดี๋ยวรอดู มาถึงกูโดนอะไรเงี้ยใช่ปะ มาถึงผมโดนเลยอะไรเงี้ยเอ้าแล้วเจ้าตัวไปไหนวะ อะเจ้าตัวไปไหน ไหนเจ้าตัว ไหนเจ้าตัวไปไหนครับ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เจ้าตัวไปไหนแล้ว นี่รอเจ้าตัวเลยนะเนี่ย ยังไม่มาเลยวะเจ้าตัวนะ ไปไหนแล้ววะหลุดแน่เลยผมว่า แบบหลุดออกเกมงี้ป่ะ เดี๋ยวต้องรอกันถามเดี๋ยวต้องรอกันถาม โอ้โหใช่ตกใจลองถามก่อนลองถามก่อนผมไม่รู้นะว่าเขาหลุดหรืออะไร ลองถามไปก่อน โอ้ยเสียดายอ่ะ คือแบบว่าผมก็เล่นมาพักหนึ่งเลยอ่ะพักใหญ่เลยอ่ะ กำลังจะเลิกแล้วอ่ะแล้วแบบโอ้กูมาเจออีกอืม แล้วก็บอกขอแก้มืออันนี้มันต้องเอาอะดิ <laughs> อันนี้มันต้องเอาอะดิเออถ้าเห็นผมลงคลิปช้าหรือไงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะคือผมว่าผม ว่าผมต้องโดนดีแน่เลยอ่ะแต่ตอนนี้นี่คือผมเห็นแต่ทีมงานก่อนนะ แต่เจ้าตัวไม่รู้ไปไหนนะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆคือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้ ต๊ะลูกซองควงเวอร์ชันนี้เนี่ยอ่ะ อ่ะ คือ เจอกันหลายคลิปแล้ว นะครับเจอกันหลายคลิปแล้วอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเลยเจอกันหลายคลิปมากครับแต่ว่า รอบนี้เนี่ยอุ้ยมาเร็ว นี่แหละตึงแน่นอนว่ากูโดนกูโดนแน่เลยวะ รอบนี้เขามาเอาคืนผมนะไม่ต้องกลัว รอรอเลยรอเลยหัวแตกแน่นอนอะ สับสดเด้อโอ้ยผมก็สดอยู่แล้ว สดอยู่แล้วไปฝึกมาแน่นอนครับคนนี้ ไหนอะผมมาหาเขาเลยนะ ตายยังวะแม่งกูไม่ได้ดูเลยวะ ไม่เห็นครับเรายังไม่เห็นตัวเลยอะ ไม่เห็นตัวเลยอะ ยังไม่ยัง <laughs> น่าจะยังไม่ออกหรือยังไงวะ เฮ้ยให้ดีนะครับผมนี่ รีบไปนะครับผมจะเลิกแล้วครับผมแบบ ผม เหนื่อยแล้วจริงๆเล่นเหนื่อยแล้วเล่นเหนื่อยนะครับ อยู่ไหนวะ หาตัวไม่เจอวุ้ย ยังศูนย์ศูนย์อยู่เลย เฮ้ยอยู่ไหน ออกมาก่อน ออกมาคุยกันข้างนอกก่อน ไม่ได้ดูซะด้วยว่าตัวละครเขาเอ้ยไม่ได้จำซะด้วยเด็ ดูแต่ไม่จำว่าตัวละครเป็นตัวไหนนะครับ หาตามหาพิตะเอ้าจุดจุดจุดเฉย อ๋อตายแล้ว โดนใครยิงอ่ะ เฮ้ยอ๋ออ๋อกูยิงไปเหรอ เอ้ากูยิงไปเหรอ ตัวไหนวะ เฮ้ยเขายิงคืนแล้วโดนโดนคืนแล้ว บาเลตเฉียวขากูเลยเนาะ โอ้โหปั๊มเลือดเศษผมนี่ครับจริงๆเศษผมดิ ผมต้องเศษผมอยู่แล้ว <laughs> ปั๊มเลือดไม่ระวังเลย เราเข้ามาหานายถึงในบ้านเลยนะเพื่อน เราเจอนายหลายคลิปแล้วเราไม่อยากให้นายออกคลิปแล้วอ่ะนี่เราพูดจริงว่ะ <laughs> เนี่ยเราพูดจากใจเลยเออจริงๆนายออกหลายคลิปแล้วอ่ะให้ต๊ะลูกซองควงเวอร์ชันอื่นออกบ้างจริงๆพูดจริงนะเนี่ย นายออกเยอะแล้วอ่ะเออ เราเบื่อนายแล้วเนี่ย รอบนี้รอบเดียวพอนะ ไม่เบื่อนายแล้วอ่ะ <laughs> นายไม่แบ่งให้ต๊ะลูกซองควงเวอร์ชันอื่นได้ออกโรงเลยเวอร์ชันอื่นออกนิดเดียวเอง เวอร์ชันนี้นี่โอ้โหออกหลายคลิปเลยอ่ะ <laughs> เลือดเหลือเจ็ดแหละ ไปโดนแก๊สตัวเองตายด้วยโอ้ไม่ต้องละกูตายเองละ เฮ้ยแม่งเหมือนสะกิดเลยว่ะ เอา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 เดินถือมีดมาเลย เขาอยู่ในบ้านนะอันนี้ผมเล่นยากหน่อยเพราะว่า เขาอยู่ในบ้านนะคือตอนเนี้ยเขาโดนทีมผมล้อมนะครับแล้วผมเข้าใจนะ ว่าตอนโดนล้อมนี่มันเล่นยังมันเล่นลำบากยังไงนะครับ แต่ผมไม่เห็นเจ้าตัวเลยวะเจ้าตัวอยู่ไหนวะ เนี่ยผมอือหือ มาถึงเปิดแผลเลยเหรอมาถึงเปิดแผลเลยเหรอฮะ โอ้ หาไม่เจอครับดูดิ เรายังหาเขาไม่เจอนะ เขายิงตรงไหนวะ <laughs> แม่งเซฟจังวะ หาไม่เจอจริงนะเนี่ย เข้าใจแหละว่าเล่นยากแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะหาตัวนายยากขนาดนี้นะ เอาเอาเอาขอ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 ขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน โอ้โหซองซอมบี้อยู่ข้างบน เนี่ยซอยผมอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โห เล่นซองซอมบี้ซะด้วย ดีนะผม อึดหน่อยอ่ะไม่ตายไงเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ยมาวะมาวะมาวะ ไหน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  เอาตายเอาตายเลย ใครมายิงของผมเนี่ย กำลังเดือนกันเลย ไม่รู้จะได้เหล่าหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่าอย่าเหลาดีกว่ารู้สึกไม่คุ้มไงไม่รู้ว่า เพราะว่าเดิมๆก็หา ตัว หาตัวท่านเนี่ยหายากเหลือเกินโอ้ยเลือดกูเหลือสามเจ็ด โอ้ assist เอ้าอ๋อกูได้กูได้กูได้เออแล้วไปแล้วไปแล้วไป ซอมบี้ดีกว่ามาเห็นเขาเล่นซอมบี้แล้วกูเล่นบ้างนะกูเล่นบ้างกูเล่นบ้างเนี่ยต๊ะลูกซองควงเราให้นายแค่แค่แค่คลิปนี้แล้วนะสุดท้ายแล้วนะ ไม่ออกอะนะไม่ไม่ให้ออกอีเวนต์แล้วนะไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะเราถือว่าเราใจดีกับนายมากเลยแล้วตอนนี้ จริงๆ เราถือว่าเนี่ย เออ เนี่ยเรายิงนายเพื่อให้นายได้เด่นที่สุดเลยนะเว้ยเพื่อให้นายได้เด่นที่สุดในฝั่งโน้นเลยนะเว้ย <laughs> เออเราจะให้ เราเราจะให้นายหล่อที่สุดแล้วนะเออ ตะไหนวะตะเอาหน่อยนะฮะ ไหนครับ โอ้โหแฟดว่ะ แฟดก็แฟดดิแฟดก็แฟดดิโอ้โหแต่ผมยิงไม่โดนต๊ะลูกซองควงเวอร์ชันสามดาวไง เฮ้ยยิงไม่โดนนะกูยิงไม่โดนนะถ้ากูยิงโดนก็หล่อแต่เขาแม่งฉีกไปทางหนึ่ง ขอแบบนานๆหน่อยนี่ก็นานแล้วผมสับสนนะพี่ตะผมก็สับสนเหมือนกันนี่เราจะไม่พิมพ์บอกนายในเกมนะเราให้นายมารอดูในเกมเอ้ยในคลิปแล้วอย่างเดียวนะ ผมพอนะ พอนะเราไม่ให้นายออกอีกแล้วนะ เราให้แค่นี้พอนะสลายของจริงแค้นผมโอ้ยพอเลิกคุย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm